กิจกรรมเสริมประสบการณ์และศิลปะสร้างสรรค์ของเรานะคะ กิจกรรมนี้ชื่อกิจกรรมว่าแก้วน้ำแสนสวยนะคะ กิจกรรมนี้จะอยู่ในหน้าที่หกนะคะ อ่าวันคราวนี้เรามาดูอุปกรณ์ของเราเลยนะคะ อุปกรณ์ของเราจะมีสีน้ำ จานสีและนิ้วมือของเรานะคะ เพราะคำสั่งบอกว่าให้เด็กๆใช้นิ้วมือจุ่มสี แต้มสีตกแต่งแก้วน้ำให้สวยงามนะคะ ค่ะ เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราได้รู้อุปกรณ์ไปแล้วนะคะ ต่อไปให้เด็กๆเลือกสีน้ำตามใจชอบของเด็กๆเลยนะคะ อ่า เพื่อให้เด็กๆได้มาตกแต่งแก้วน้ำแสนสวยของเรานะคะ เด็กๆเลือกสีได้แล้วให้เด็กๆบีบสีน้ำของเด็กๆลงที่จานสีเลยค่ะ ของเขานะคะจะเป็นสีแดงนะคะ เพราะว่าเขาจะตกแต่งลวดลายบนแก้วน้ำของเขาเป็นรูปดอกไม้นะคะ เด็กบางคนอาจไม่ชอบดอกไม้อาจจะชอบเป็นรูปหัวใจหรือว่ารูปดาวก็ได้นะคะ บางครั้งเด็กๆอาจจะ ชอบเป็นเออ รูปสัตว์ต่างๆใช่ไหมคะ หรืออาจจะตามคำแนะนำของผู้ปกครองว่าน้องระเออระบายเออจุ่มสีเป็นสีนี้ดีไหมหรืออะไรอย่างนี้นะคะอ่า เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะค่ะ อย่างนี้นะคะ อืม ลูกไม้หล่น ชึบ นี่นี่นะคะของเราก็ออกมาเป็นรูปดอกไม้แล้วนะคะ กิจกรรมนี้ ให้เด็กๆเลือกสีตามใจชอบได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นรูปดอกไม้เหมือนครูแอลหรือใช้สีแดงเหมือนครูแอลนะคะ เด็กๆใช้สีได้ตามจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ